โบเมลดาซัดกลับคนสร้างเรื่องว่าตั้งครรภ์ ซัดกลับคนสร้างเรื่องว่าท้องโบเมลดา รักหวานหนุ่มรุ่นพี่จนคนแอบหมั่นไส้อาเล็กธีรเดชเผยพร้อมแต่งแล้ว ดีกรีความหวานไม่แผ่วเลยจริงๆสำหรับคู่ของพระเอกหนุ่มสุดหล่ออาเล็กธีรเดชและนางเอกสาวสวยโบเมลดาที่เดินหน้าสาดความหวานกันเต็มพิกัดตั้งแต่ออกมาเปิดตัวว่ากำลังศึกษาพัฒนาความสัมพันธ์กันอยู่ก็มีโมเมนต์น่ารักน่ารักมาให้แฟนๆได้ยิ้มแก้มปริกันอยู่เรื่อยๆและเป็นอีกหนึ่งคู่ที่น่ารักกันมากเลยทีเดียวแถมมีเวลาไปทำความรู้จักกันมากขึ้นมีเวลาผู้ใหญ่ไปด้วยก็ไม่ได้เกรงอะไรอาจจะมีแค่จูงมือน้อยๆงานนี้พี่ๆนักข่าวก็ได้ถามว่ามีวิธีรับมือยังไงคนที่หมั่นไส้คู่ของเราทางด้านสาวโบตอบว่าเรื่องนี้พูดยากก็ห้ามไม่ได้เราไม่โกรธเพราะเรารู้ตัวเป็นจริงทุกวันนี้ก็หยิกตัวเองว่าหยุดหยุดพอได้แล้วเมื่อก่อนตอบโต้เดี๋ยวนี้ก็ตอบโต้ปกติเข้าใจแหละว่าเขาเหงาไม่มีพื้นที่ระบายเขาอยากมาระบายในพื้นที่สาธารณะซึ่งก็มีตอบกลับอยู่แล้วไม่หงุดหงิดเลยไม่ต้องถึงมือเราก็ได้มีคนที่จะต่อสู้อยู่แล้วตอนนี้บล็อกหมดว่ามาก็บล็อกสร้างใหม่ก็บล็อกถึงอันที่สร้างใหม่เลยตัดปัญหาฝากถึงคนที่ไม่ชอบคู่เราต้องขอโทษด้วยนะคะก็อย่าคาดหวังมากว่าได้แต่อย่าแรงโดยอนาคตตอนนี้ไม่รู้มีความสุขก็ดีใจกับคู่เราเถิดนะถูกแฟนคลับเชียร์ให้เข้าประตูวิวาห์มาพักใหญ่ด้านอเล็กก็ได้เผยว่าอายุตอนนี้พร้อมแต่งแล้วที่ถูกจับตามองและมีคนลือว่ากำลังตั้งครรภ์นั้นแต่ไม่ได้บอกใครเป็นจำนวนมากรวมไปถึงทางด้านสาวโบก็ถูกเมาส์ไปด้วยสาวโบเลยไม่ขอทนฟาดตอบกลับแบบแรงๆไม่แพ้กันพร้อมใส่อีโมจิรูปอุนจิเรียกว่าแสบสมความเป็นโบจริงๆขณะที่แฟนคลับก็คอมเมนต์โบเพียบว่าแสบไม่ไหวปังมากปั่นมาปั่นกลับไม่โกงพร้อมบอกให้สาวโบบล็อกมือป่วนรายดังกล่าวไปเลย